สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของเกม Terraria นะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการสู้กับบอสนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการ craft ของให้เรียกบอสนั้นเนี่ยมันทำยังไง โอเคครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงส่วนผสม สิ่งอะไรวะน่ะที่เราสามารถ craft เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเรียกบอสได้นั่นเอง ซึ่งผมจะทำการบอกเป็น guideline เฉยๆนะครับ คือผมไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยของนี้ต้องขุดจากตรงนี้แล้วผมจะไปขุดให้ทุกคนได้ดูกัน อันนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันหมดสนุกเอาเนาะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ผมก็จะบอกว่าสิ่งนี้หาได้จากตรงไหนอะไรยังไงอยู่ดีนะครับ เพื่อให้อย่างน้อยที่สุดผู้เล่นใหม่ก็จะได้รับรู้ข้อมูล แล้วก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกมากขึ้นนั่นเองโดยในวันนี้ผมจะมาพูดถึงของ craft เรียกบอสใน Pre Hard Mode ก่อนนะครับ และผมจะพูดถึง Hard Mode ใน part ต่อไปละกัน ซึ่งหลายๆคนพอฟังดูก็จะพบว่าเฮ้ยมันดูไม่เท่ากันเนาะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมก็อยากจะแบ่งให้ชัดเจนนะครับว่าเอ้ยจุดไหนเป็น Pre Hard จุดไหนเป็น Hard Mode ขึ้นไปแล้วอะไรอย่างนี้ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ของ craft อันแรกกันเลย เอาละครับ เรามาพูดถึงของ craft เรียกบอสอันแรกกันเลยละกันนะครับ นั่นก็คือ Suspicious Looking Eye ซึ่งไอเทมนี้จะสามารถเรียก Eye of Cthulhu มาได้ โดยการที่เราจะ craft ไอเทมนี้ได้ เราต้องมีไอเทมที่เรียกว่า Lens ก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Lens เนี่ย เราสามารถหาได้จากมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Demon Eye นะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือดวงตาที่โจมตีเราในตอนกลางคืนนั่นเองเรียกได้ว่าไอเทมนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปเลยก็ว่าได้นะครับ เราต้องใช้เลนส์ถึง หก อันด้วยกัน และเมื่อเราได้เลนส์ตามที่เราต้องการแล้ว ให้ไปที่แท่นบูชาหรือว่า Altar นะครับ โดยเจ้าแท่นบูชานี้มันจะอยู่ในสอง biome ด้วยกัน นั่นคือ biome Crimson และก็ biome Corrupt นะครับ และมันจะอยู่ใต้ดินของเรา ซึ่งลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย และเมื่อคุณผู้ชมเข้าไปเจอแล้ว ก็ทำการ craft ได้เลยนะครับ แค่ยืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็กดแท็บ Inventory ขึ้นมานะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้เห็นเลยนะ เอาละครับ หมดไปละสำหรับชิ้นแรก เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ชิ้นที่สองกันเลยครับ ของเรียกบอสชิ้นต่อมานั่นคือ Worm Food ซึ่งไอเทมนี้จะสามารถเรียก Eater of Worlds ขึ้นมาได้ โดยการที่จะ craft ไอเทมนี้ขึ้นมานั้น เราต้องใช้ Wild Powder และก็ Rotten Chunk นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึง Wild Powder ก่อนนะครับว่ามันทำยังไงนะ โดยการที่เราจะหา Wild Powder มาได้นั้น เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Wild Mushroom ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากสีของเห็ดนะครับที่มันเป็นสีม่วง ซึ่งไอ้เจ้าเห็ดชิ้นนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะครับ เพราะมันจะขึ้นตามพื้นใน biome Corruption นั่นเองนะครับ โดยเมื่อเราเจอแล้วเนี่ยให้เราเอาดาบฟันหรือทำอะไรก็ได้ให้มันหลุดออกมานะครับ และเมื่อเราได้ Wild Mushroom มาแล้ว มันก็ยังไม่สำเร็จสักทีเดียวนะครับ เพราะเราต้องเอาเห็ดนี้ไปบดก่อน โดยการที่เราจะบดมันได้เนี่ยเราต้องมีแก้วก่อนนะครับ โดยให้เราเนี่ยเอาแก้วไปวางที่โต๊ะหรือว่าวางที่ไหนก็ได้ ให้มันเป็นลักษณะดังรูปนี้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าแก้วน้ำนี่แหละ จะทำให้เราสามารถบดเห็ดให้กลายเป็นผงได้ โดยเห็ดหนึ่งชิ้นจะสามารถแปรรูปเป็นผงเนี่ยได้ ห้า ถุงด้วยกันนะครับ หรือว่าใครมี Crafting Station ที่มีชื่อว่า Alchemy Table เราก็สามารถแปรรูปได้จากที่นั่นได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในเรื่องของ Crafting Station เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงอีกทีในคลิปต่อๆไปละกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราพูดถึง Rotten Chunk กันต่อเลยละกันเนาะ สำหรับไอเทม Rotten Chunk เราสามารถหาเก็บได้จากการที่เราเนี่ยฆ่าสัตว์ประหลาดใน biome Corrupt นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน นั่นคือ Eater of Souls Devourers แล้วก็ Corruptor นั่นเอง ซึ่งมันก็เป็น monster ที่เราสามารถหาได้ทั่วไปเลยนะครับ แบบแค่เดินเข้า biome มันก็สามารถโผล่มาได้เป็น สามสี่ ตัวภายในเวลาอันสั้นเลย โดยไอเทมนี้เนี่ยให้เรามา craft ที่แท่นบูชาที่เดิมเลยนะครับ ซึ่งไอเทม Worm Food เนี่ยจะต้องใช้ Wild Powder สามสิบ ถุง แล้วก็ Rotten Chunk สิบห้า ชิ้นด้วยกัน เมื่อเราได้ของครบแล้วก็สามารถ craft ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ไอเทมชิ้นต่อมาเป็นไอเทมที่เรียกบอส Brain of Cthulhu นะครับ นั่นคือไอเทมที่มีชื่อว่า Bloody Spine นั่นเอง โดยการที่จะ craft ไอเทมนี้เราต้องใช้ Vicious Powder และก็ Vertebra หรือว่ากระดูกสันหลังนั่นเอง โดยวิธีการ craft ไอเทมนี้ก็จะคล้ายคลึงกับ Worm Food ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ นั่นคือการหาเห็ด Vicious Mushroom หรือว่าเห็ดสีแดงๆที่ผมกำลังโชว์ให้ทุกคนได้เห็นในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเห็ดนี้ไป craft ในแก้วหรือว่า Alchemy Table นะครับ เท่านี้ก็จะได้ Vicious Powder แล้วนะครับ ส่วน Vertebra หรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ยเราก็ต้องหาจากมอนเหมือนกันเลยนะครับ โดย monster ที่จะ drop ไอเทมนี้จะมีอยู่ สี่ ตัวด้วยกัน นั่นคือ Crimelas Blood Crawlers Face Monsters และก็ Floaty Gloss นะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมที่เราต้องการแล้ว ก็มาที่แท่นบูชาที่เดิมเลยนะครับ โดย Bloody Spine นั้นจะต้องใช้ Vicious Powder สามสิบ ถุง แล้วก็ Vertebra อีก สิบห้า ชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วถึง สาม ชิ้นนะครับ แต่เรายังเหลืออีก สี่ ชิ้นที่เราต้องมาพูดถึงกันป่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ชิ้นที่ สี่ ต่อกันเลยครับ ไอเทมเรียกบอสชิ้นต่อมาเอาไว้เรียกบอสที่มีชื่อว่า King Slime นะครับ นั่นคือไอเทมที่มีชื่อว่า Slime Crown นั่นเอง ซึ่งไอเทมนี้เป็นไอเทมที่หลายๆคนตั้งคำถามมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เพราะของ craft ชิ้นนี้ต้องใช้เจลแล้วก็ Gold Crown หรือว่า Platinum Crown นะครับ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ไอตัวมงกุฎนี่แหละครับ มัน craft ยังไง โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกันเลย อย่างแรกเรามาพูดถึงมงกุฎกันก่อนนะครับ ในส่วนของ Gold Crown นะครับ เราต้องมีแท่งทองหรือว่า Gold Bar เนี่ย ห้า แท่ง แล้วก็แร่ Ruby นะครับ หรือว่าแร่ทับทิมนั่นเอง ในส่วนของมงกุฎแพลทินัมก็จะเหมือนกันเลยนะครับ โดยเราต้องใช้แร่แพลทินัมเนี่ย ห้า แท่ง แล้วก็แร่ทับทิมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งแร่ทับทิมเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากใต้ดินหรือว่า dungeon อะไรอย่างนี้ คือมันเหมือนเป็นแร่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับเอาล่ะ เมื่อเรา craft มงกุฎมาได้แล้ว เราก็มารวมกับเจลนะครับ ซึ่งก็แน่นอน เราต้องไปที่แท่นบูชาอีกเช่นเคยนะครับ โดย Slime Crown ต้องใช้เจล ยี่สิบ อัน และก็ Gold Crown นะครับ ส่วนในกรณีของ Platinum Crown เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ นั่นคือต้องใช้เจล ยี่สิบ อัน แล้วก็ใช้มงกุฎ Platinum เหมือนกันนั่นแหละ แค่นี้เราก็สามารถเรียกบอส King Slime มาสู้ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปกันเลย ไอเทมชิ้นต่อมาคือ Abeemination ซึ่งไอเทมนี้จะสามารถเรียก Queen Bee ขึ้นมาได้นะครับ โดยไอเทมนี้จะต้องใช้ของอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน นั่นคือ Honey Block Stinger หรือว่าเหล็กใน Hive หรือว่ารังผึ้ง แล้วก็ Bottle Honey นะครับ หรือว่าขวดน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่เป็นข้อๆเลยนะครับ โดยเริ่มมาจาก Bottle Honey กันก่อน ซึ่งแน่นอนครับ การที่เราจะมีแก้วที่ใส่น้ำผึ้งได้เนี่ย เราก็ต้อง craft แก้วมาก่อน โดยวิธีการ craft แก้วเนี่ย เราก็ใช้ทรายเนาะไปเผาในเตาเผานะครับ แค่นี้เราก็จะได้แก้วมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาแก้วเนี่ยแหละมา craft เป็นขวดแก้วต่อนะครับ ซึ่งไอ้ขวดแก้วเนี่ยแหละที่เราสามารถเอาไปวางตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าโต๊ะ craft นะครับ ซึ่งเมื่อเราวางแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น crafting station แบบเล็กๆนะ ไว้ให้เราเนี่ยสามารถ craft ยาหรือว่า craft เลือดให้กับเราได้นั่นเอง และนั่นก็รวมถึงการเปลี่ยนเห็ดให้กลายเป็นผง อย่างที่ผมเคยพูดในของ craft Worm Food แล้วก็ Bloody Spine นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้พูดไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละเมื่อเราได้แก้วน้ำแล้ว เดี๋ยวเราไปตักน้ำผึ้งกัน โอเคครับ เรามาถึงรังผึ้งแล้ว การที่เราจะเก็บน้ำผึ้งเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับน้ำผึ้ง แล้วก็กดแท็บ Inventory ขึ้นมา แค่นี้เราก็สามารถเอาน้ำผึ้งมาได้แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าตัวน้ำผึ้งนี้เนี่ย นอกจากว่ามันจะ craft เป็นของเรียกบอสได้แล้ว มันยังสามารถกินได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มเลือดอยู่ที่ แปดสิบ เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครมาถึงรังผึ้งได้แล้ว ก็น่าจะมียาเพิ่มเลือดที่แบบเพิ่มเลือดทีละร้อยอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นน้ำผึ้งก็ไม่น่าจะสำคัญสักเท่าไหร่หรอกมั้ง เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหา Honey Block กันต่อนะครับ โดย Honey Block อันนี้จะยุกยิกนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องเอาน้ำไปโดนกับน้ำผึ้งนั่นเอง ซึ่งถ้ามีบ่อน้ำอยู่ใกล้ๆกับน้ำผึ้งแล้วก็เราก็ขุดเลยครับ ขุดแบบที่ผมขุดเนี่ยแหละ ง่ายดี และเมื่อไหร่ที่น้ำไปสัมผัสกับน้ำผึ้งแล้ว มันก็จะกลายเป็น honey block แบบนี้เลยนะครับ และเราก็สามารถตีได้อย่างง่ายดายโดยใช้ pickaxe หรือว่าของอะไรก็ได้ที่สามารถตีได้นั่นแหละครับ ได้มาสองอย่างละ โอเค อย่างที่สาม รังผึ้ง ซึ่งมันก็คือบล็อกที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะขุดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าเราต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีผึ้งออกมาเล็กน้อยด้วยนะ และอย่างสุดท้าย Stinger หรือว่าเหล็กใน อันนี้ก็เป็นของที่หาค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใน biome ป่าเนาะ ซึ่ง monster อย่าง hornet หรือว่าต่อเนี่ยก็อยู่ใน biome นี้แบบทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นการจะหาเหล็กในเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะ และเมื่อเราได้ของ สี่ อย่างนี้แล้ว เราก็สามารถ craft ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ crafting station ที่ไหน เราสามารถ craft ได้ด้วยมือเปล่าเลยนะครับ โดยไอเทมชิ้นนี้จะต้องใช้ honey block ห้า บล็อก เหล็กใน หนึ่ง ชิ้น รังผึ้งอีก ห้า บล็อก แล้วก็น้ำผึ้งอีก หนึ่ง ขวดนะครับ แค่นี้เราก็สามารถ craft ไอเทม Abomination ได้แล้ว เอาละครับ เหลืออีกแค่ สอง ชิ้นเท่านั้น ทนดูอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ชิ้นต่อไปกันเลยละกัน เอาละครับ มาพูดถึงไอเทมชิ้นต่อมาบ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าหายากโคตรๆนะครับ นั่นคือ Croteam Voodoo Doll นั่นเอง ซึ่งมันเป็น Equipable ที่เราจะสามารถฆ่า Croteam หรือว่าคนขายเสื้อได้ และเขาก็จะกลายร่างเป็น Skeletron นั่นเอง ความจริงแล้วบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่คนปกติแล้วเนี่ยจะสู้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากรณีที่คุณผู้ชมอยากจะสู้เป็นรอบที่สองเนี่ย เราก็สามารถหาไอเทมนี้ได้จาก monster ที่อยู่ใน dungeon นั่นเอง ก็คือพื้นที่ที่ผมอยู่ในตอนนี้นั่นแหละครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอเทมนี้เนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีความกันง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือคุณผู้ชมต้องฆ่ามอนอย่างน้อย สามร้อย ตัว ถึงจะมีโอกาส drop หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง สามร้อย ตัวมันก็ยังไม่ชัวร์นะ เพราะมันเป็นค่าสุ่มจาก monster ทุกตัวนะครับ ซึ่งวันดีคืนดีเขาอาจจะสุ่มให้เราตั้งแต่ตัวแรก หรือว่าบางทีเนี่ยเราฆ่าเป็นพันตัวมันก็ยังไม่ขึ้นก็มีนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ไอเทมนี้ต้อง เอ เอฟ เค แบบผมนะครับ ก็คือยืนนิ่งๆ แล้วก็ปล่อยให้อุปกรณ์หรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยโจมตีให้แทนเนาะ มันน่าจะง่ายกว่านะครับ มาถึงของชิ้นสุดท้ายครับ นั่นคือ Guide Voodoo Doll ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มันจะสามารถเรียกบอส Wall of Flesh ขึ้นมาได้ ซึ่งเราต้องทำการโยนลงไปที่ลาวานะครับ ถึงจะเรียกบอสตัวนี้ขึ้นมา และในการหาไอเทมชิ้นนี้เราต้องลงไปที่นรกนะครับ เพื่อหา monster ที่มีชื่อว่า Voodoo Demon ซึ่งเมื่อเราฆ่า monster ตัวนี้แล้ว มันก็จะ drop Guide Voodoo Doll ให้กับเราเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องรีบเก็บนะครับ เพราะไม่งั้นมันหล่นไปที่ลาวาเนี่ย มันจะเป็นการเรียกบอสแบบทันทีเลยนะ ซึ่งระหว่างที่ผมหาอยู่เนี่ย ผมก็โดนเข้าไปหนึ่งดอก เรียกได้ว่า ตั้งตัวแทบไม่ทันก็ตายไปเลยทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือ part แรกสำหรับไอเทมเรียกบอสในเกม Terraria นะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม